สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงแม็กพาลงภูเขาครับ ตรงนี้นะครับ เขตเขาเรียกว่าอำเภอภักดีชุมพลเนาะ จังหวัดชัยภูมิ เขตรอยต่อจังหวัดชัยภูมิ นครสวรรค์ เส้นทางลงภูเขาครับพี่น้อง ลุงแม็กอยากเฮ็ดคลิป <laughs> เป็นโค้งที่หลายที่สุดเนาะ ลงภูเขานี่โค้งหลายหลายพี่น้องเอ้ย ประมาณ 100 กว่าโค้งพุ้นละนะ โค้งซ้ายโค้งขวา ประมาณ 100 กว่าโค้งพุ้นว่า มากกว่า 100 อ่ะ โค้งทางโค้งนะ แม็กก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งโค้งครับ ทางโค้ง ก็เห็นทางโค้ง <laughs> นะครับ โค้งก็ไปตามโค้งนี่ละเด้อ กล้องเด้อ เอา อยากได้คลิปก็อดเอา อยากได้คลิปเนาะ อยากได้คลิปกัน พี่น้องไปเบิ่งโค้งครับ ทางโค้ง เขาอุทยานแห่งชาติไทรทอง เอ้า รถ นั่นเนาะ รถก็เยอะนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นช่วงเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ตั้งเข้าสู่ปีใหม่ มันเป็นส่งท้ายเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ โอ้ ภูเขาก็สวยนะ การจราจรก็ถือว่าไม่หนาแน่น ก็พอไปสะดวกนะครับ การเดินทาง มันก็จะมีเป็นบางช่วงที่มีรถเยอะนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งโค้งครับ ทางโค้ง <laughs> หาเบิ่งยากอยู่เด้ครับ ทางโค้งครับ พูดล่ะ เบ้ย ระวังนะครับ ตรงนี้ทางโค้งนะครับ ก็มีป้ายเตือนนะครับ รถก็มีเยอะบ้างเป็นบางช่วงเนาะ บางช่วงรถก็เยอะอยู่ สิริบอกทางถืกว่าสิริ ไปนครสวรรค์เนี่ย บึงสามพันนะครับ 62 กิโล ใช่ไหม ลุงแม็กอ่านถูกไหม เมื่อกี้อ่านแวบๆ ครับ อันนี้ลุงแม็กก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนาะ ตี 5 มาถึงอำเภอภักดีชุมพลนี่ก็ประมาณ 9 โมง 25 นาที มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ โค้งที่เยอะที่สุดนะครับ โค้งที่เยอะที่สุดในของเขตจังหวัดชัยภูมินะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นโค้งที่เยอะมาก อันนี้เป็นเขตควบคุมของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จะมีถนนสวยๆ นะครับ โอ้ สามด้าม 100 บาท ไม้กวาดนะครับ ก็เขาให้กำหนดความเร็วอยู่ที่ 35 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะไม่ขับเร็ว เพราะว่าก็จะมีทางโค้งที่สวยๆ เอามาฝากเพื่อนๆ เหมือนกันนะครับ อันนี้จะใช้ระยะทางเส้นนี้ก็จะประมาณ 5 กิโล มีลิงนะครับเพื่อนๆ เขามาให้อาหารลิง ตัวนี้ทางโค้งของเขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ต้องใช้เกียร์ต่ำในการขับ ใช้เกียร์ต่ำ ระมัดระวัง ไม่อ่านป้ายว่าถนนอะไรนะ บึงสามพันครับ อันนี้ถนนเส้นบึงสามพันนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีโค้งที่เยอะมากอีกอำเภอหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากภักดีชุมพลที่ลุงแม็กถ่ายไปเมื่อสักครู่นะครับ เห็นป้ายบอกทางว่าโค้ง โค้ง โค้งอันตรายกันมาเนอะ พอดีลุงแม็กทำคลิปได้เพราะว่ารถไม่เยอะครับ รถไม่เยอะ แล้วก็ถือโอกาสทำคลิปถนนทางโค้งนะครับ ทางโค้งสวยๆ นะครับ ให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ ก็จะใช้คลิปไม่ยาวนะ ต้องระวังในการขับรถนะครับ โอ้ โค้งหัก โค้งหักศอกนะ อันนี้เป็นโค้งหักศอกครับผม โอ้โห สวย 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 <laughs> เนอะ โอ้โห แล้วพี่น้อง ก็จะใช้ความเร็วได้ไม่มากครับ โอ้โห โค้งนี้ครับผม ดูโค้งนี้ครับ โอ้ โค้งหักศอกอีกแล้วนะ 100 โค้งครับผม นับได้ถึง 100 หรือยังครับ <laughs> ลุงแม็กขับมาบึงสามพันนะ ตรงนี้เป็นถนนเส้นต่อของจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็จะเป็นป้ายบอกทางก็จะบอกเรื่อยๆครับว่าโค้งนะ โค้งนะ แล้วก็ถือว่าให้ระมัดระวังนะครับ เตือนเป็นป้ายเตือนบอกทางให้ระมัดระวังว่าโค้งนะครับ ข้างหน้าโค้งอีกแล้วครับ <laughs> วินหัวนำลุงแม็กมาครับ โค้งครับ ทางโค้งครับ บ้า เอา เจออีกแล้วครับ เจอโค้งอีกแล้วครับผม โอ้ย ง่าไม้ ง่าไม้ตกมาข้างทางครับ ก็ต้องว่า โค้งอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห เอา โค้งอีกแล้วครับผม โอ้ ชึบ โอ้ สนุกมากเลย โอ้ แต่ก็ระวังอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ระวังนะครับ ผมก็ระวังอยู่นะครับ เพราะว่าโค้งเยอะ นี่ก็ไม่โค้งแล้ว ตรงได้ครับ ก็อุทยานธรณีของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมีตลาดชุมชนให้เราพักรถนะครับ บ้านเจริญ บ้านชัยเจริญนะครับ โอเค สำหรับลุงแม็กทำคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับถนนสวยๆทางโค้งนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบรายการนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สินค้าชุมชนเนาะ สินค้าชุมชนมีวางจำหน่ายนะครับ โอเคครับ จบคลิปแล้ว ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ